เดี๋ยวผู้การจะเข้ามาที่นี่ ตอนนี้อยากจะรู้คุณปวินเพื่ออะไรฮะใครเป็นคนตอนนี้ตอนนี้ใครเป็นคนสั่งครับตอนนี้เสร็จสิ้นกระบวนการยังครับ เสร็จสิ้นกระบวนการยังฮะ ตำรวจทองหล่อตอบอะไรไม่ได้ทุกคน
นานๆทีจะเห็นคุณหนุ่มกรรชัยเดือดขนาดนี้นะคะ ว่าแต่คุณหนุ่มเขากำลังชะโงกหน้าดูอะไรอยู่คะนั่น อ๋อ เขากำลังชะโงกหน้ามองหากลุ่มลัทธิเชื่อมจิตค่ะ ว่าทำไมถึงไม่ยอมออกจากห้องมาเพื่อปั๊มลายนิ้วมือสักที เพราะปกติแล้วการปั๊มลายนิ้วมือจะต้องขึ้นไปปั๊มที่ชั้นสองค่ะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดันเอาที่ปั๊มลายนิ้วมือมาปั๊มให้ที่ชั้นหนึ่งแทน แบบนี้คุณหนุ่มกรรชัยกับคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเขาก็ถามนะสิคะว่าเนี่ยคือการทำงานสองมาตรฐานหรือเปล่า พอถามอะไรไป ตำรวจสน.ทองหล่อเขาก็ตอบอะไรไม่ได้เลย จนเมื่อคืนนี้ สาม แฮชแท็กนี้ขึ้นเทรนด์ X รัวๆเลยค่ะ ทั้ง แฮชแท็กเชื่อมจิต แฮชแท็กหนุ่มกรรชัย แล้วก็ แฮชแท็กสน.ทองหล่อเป็นจุดๆๆอะไร เรื่องราวนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเตย Nation Story จะสรุปให้ฟังค่ะ ก็อย่างที่เราได้เห็นกันตามหน้าข่าวนะคะ ช่วงนี้คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการชื่อดัง เขากำลังมีประเด็นกับกลุ่มลัทธิเชื่อมจิตอยู่ แล้วเขาก็มีการแจ้งความกันไปกันมาด้วยค่ะ แต่งานนี้ทางฝั่งคุณหนุ่มเนี่ยเขาแจ้งความไว้ที่สน.ทองหล่อค่ะ เพื่อที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มลัทธิเชื่อมจิต ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา การแจ้งความครั้งนี้ค่ะ เขาแจ้งทั้งพ่อแม่ลูกเลย รวมไปถึงทนายความด้วยค่ะในตอนแรกนั้นเขาก็มีการออกหมายเรียกมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่ากลุ่มลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยไม่ได้เข้ามา เขาก็เลยมีการเรียกอีกครั้งในวันที่ ห้า มิถุนายนที่จะถึงค่ะ แต่เรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าจู่ๆกลุ่มลัทธิเชื่อมจิต เขาก็เข้ามาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อแบบกระทันหัน เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะพอเข้ามาแบบสายฟ้าแลบแบบนี้ ทั้งคุณหนุ่มกรรชัยเอง ทั้งคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเอง เขาก็ต้องรีบตามกันมาทันทีเลยค่ะพอคุณหนุ่มมาถึงปุ๊บก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นทันทีค่ะ เพราะในระหว่างนั้นเพจ Facebook เชื่อมจิตนิรมิตเทวาจุติ เขาก็โพสต์ข้อความว่าเทพบุตรลงมากรรชัยไม่ทน เปิดศึกทองหล่อใครจะอยู่ใครจะไป แต่คุณหนุ่มเขาก็ให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าขออภัยนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้มาเปิดศึก ผมมาตามเรื่องคดีความ เพราะว่าไม่ได้มีค่าขนาดนั้นที่ผมจะต้องไปเปิดศึกด้วย เลอะเทอะจริงๆแล้วคนที่มีศีลธรรมเขาไม่คิดเรื่องของศึกหรอกครับ เขาปล่อยวาง ผมมาในฐานะผู้เสียหายเป็นเจ้าทุกข์ มีสิทธิ์มาสอบถามคดี สุดท้ายแล้วคงไม่อะไร แต่ขออย่างเดียวขอให้หยุดพฤติกรรมนี้ สงสารเด็ก ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา พี่จะไม่ยุ่งเลย ทุกวันนี้เราก็อยู่แวดล้อมด้วยผู้วิเศษกันเยอะอยู่แล้ว ก็นั่นแหละค่ะ แต่ประเด็นที่โซเชียลเขาถกเถียงกันจนขึ้นเทรนด์ X ขนาดนี้ มันอยู่ที่ขั้นตอนการปั๊มลายนิ้วมือเนี่ยแหละค่ะ เพราะปกติแล้วเขาจะต้องขึ้นไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่ชั้นสอง คุณหนุ่มแล้วก็สื่อมวลชนเขาก็เลยพากันมาดักรอที่ทางขึ้นชั้นสองค่ะ แต่ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขานำอุปกรณ์พิมพ์ลายนิ้วมือมาพิมพ์ให้ที่ชั้นหนึ่งในห้องแทน แถมยังมีตำรวจมากั้นไม่ให้เข้าไปทำข่าวด้วย งานนี้ทั้งคุณหนุ่มและคุณต้นอ้อก็เดือดนะสิคะ คุณหนุ่มมีการตะโกนถามด้วยค่ะ ว่าตำรวจจะมาละเมิดสิทธิได้ยังไงมาทำแบบนี้ได้ยังไง ถือว่าสองมาตรฐาน ตนเนี่ยมาขอสังเกตในฐานะเจ้าทุกข์หรือว่าผู้เสียหายเท่านั้น หน้างานเดือดแค่ไหน ชาวโซเชียลเดือดกว่าค่ะ เดือดจนทนไม่ไหวขอออกมาลุยกันนอกสถานที่เลยแล้วกัน ช่วงค่ำบรรยากาศที่โรงพักก็เลยวุ่นวายกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าประชาชนเกือบหนึ่งร้อยคนเนี่ยเขาก็ตามมาติดตามเรื่องนี้กัน เจ้าหน้าที่ตำรวจถึงกับต้องเรียกกำลังเสริมจากโรงพักใกล้เคียง มาช่วยกันคนเลยค่ะ เพราะเขากลัวว่าจะเกิดเหตุบานปลายขึ้นในขณะเดียวกันค่ะ ทางฝั่งของคุณกันจอมพลัง เขาก็เดินทางมาสมทบด้วย เพื่อที่จะเจรจากับครอบครัวเชื่อมจิต จนสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายที่สุดค่ะ เหตุการณ์ก็เริ่มคลี่คลายลง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เชิญคุณหนุ่มกับทนายความเข้าไปที่ห้องรับแจ้งความเพื่อคุยกันค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวค่ะ ว่าเดี๋ยวเขาจะกลับแล้ว เรื่องเนี่ยก็เหมือนจะจบดีแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังไม่จบค่ะ ที่บอกว่ายังไม่ท้ายที่สุดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่คุณหนุ่มกรรชัยเขากลับไปแล้ว ทางกลุ่มเชื่อมจิตเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความว่าเขาเนี่ยได้ให้การกับพนักงานสอบสวนเสร็จไปตั้งแต่ประมาณห้าโมงแล้ว แต่ที่ออกมาช้าเนี่ยก็เพราะว่าคุณแม่แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับพิธีกรท่านหนึ่ง และตออยู่ในข้อหาข่มขู่และคุกคามทารุณกรรมเด็กตำรวจก็รับคำร้องทุกข์เรียบร้อยแล้ว กำลังจะเรียกทั้งสองคนเข้ามารับข้อกล่าวหา ปรากฏว่าหนีกลับไปซะก่อนแถมเขายังทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับอาจารย์น้องแปดขวบคนนี้ได้เป็นอย่างดี พอมาถึงเหตุการณ์ล่าสุดค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้วันที่ สี่ มิถุนายน ครอบครัวเชื่อมจิตเขาก็เดินทางมาที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.เพื่อยื่นหนังสือกับนายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็มาเพื่อแถลงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ บรรยากาศหน้ากระทรวงก็คึกคักมากๆค่ะ เต็มไปด้วยกลุ่มแฟนคลับนิรมิตเทวาจุติจำนวนมากเลยค่ะเขามาเพื่อให้กำลังใจแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อกันตลอดเวลาด้วย นอกจากเหล่าแฟนคลับแล้ว สื่อมวลชนก็เยอะไม่แพ้กันเลยค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อ เราก็ต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ แต่ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกันได้นะคะ